นิ่มแกวไปใจ <c oughs> ข้างหาชายไพยเอาเอาเร็วๆโอ้พี่น้องส,สองโตเลยผนสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีวันสุขสุคนเด้อสบายดีเน,ะนาะยำหนังเนาะพี่น้องเนาะมันอากาศมรนอากาศเดี๋ยวใส่เบิ้งบรรยากาศพายุเขาเนาะพี่น้งอนเงเนาะมนันก็นมากับร้านกีนเราสบายดีคนนี้สบายดีซื้อยังซิตุดย์ตุดยบอกอันนี้เลยสบายดียัง ไปซไจอยจอบอเขี่ยวไปใช้น่ะเขียนิ่มเขี่ยวไปใชเขี่ยวลองนะเขี่ยเาคนเดียวมื่อี้เป็นยังบรรยากาศโคชิโต๊ะอด้วยนะพาชิต๊ะอไม่หรอนี่กรบรรยากาศแล้วมีอางบรรยากาศโคชิโต๊ะทำอย่างนี้เยเย้มื่อี่ไปอยู่ทีเขานั่งวีดีอย่าดื้อได้คนเบิ่งอยู่ได้ในบนคุยนำเงอนในบุคุยนำพอให้บนคุยนำไปยังไง่เางอไออย่าดื้อไม่มีบอกจอย มาเบิ ah, <ARS S 1> ่งไว้เดี <c oughs> ๋ยวคนเบิ่งแน่มือนเห็นบนคุยมันอจะกอดคาไอ้ทละเงียบเงียมันดีดีเงียบเงียบหม็นเขวเงียบ็นเวแก้วอะไรยาเด้อยาเด้อแก้วไปใส่สียแก้วเสียมือนี้ก็บนีตรงเนาะ โมันจดโต๊แก้วและพี่น้องกะบ่นหน่อยกะบไปลงคลิปมันอีกกะเป็นเวลาสองสามหมื่นรอบมันกับขอโทษขอให้พี่น้องอะไรๆเด้อแล้วพี่น้องพี่จะเร็กน้อยพี่น้องเี้ในพวกน่ารักสบายดีอะไรพี่น้องใช้เบิ่งมันจะกันนไปลงกบพี่ไปลงกบพี่จุ๊บผยุ่งมากพี่น้องเลยเดี๋ยวไปถ่ายตัวก่อนเนีพี่น้องปอ็ผยุมากแห้งเลยพี่น้องพวก โู้หายุเขาพี่น้องไม้แห้งเลยพี่น้อง่ยลม่ยต้นใหม่ตีใบพี่น้องไม้ยำเลงเลยพี่น้องพายุเฮียงนะเฮียงเฮียงเฮียงนะแม่พี่นอ้งงนองพายุมาบวย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนี้พี่น้องว่ามันชีหอเขาแล้วก็อันนี้ฝนตกขึ้นขึ้นเหนือเนาะพี่นอ้องกต่พนมากันชิมาแห้งพี่น้อ,องพ่นหะดจนหดวันที่หนึ่งที่สองพี่น้องเลยสบายดีไหมสบายดีกล้องไหมสบายดีสบายดีเลยสบายดีสบายดีไหม <c oughs> หน้อยพี่น้องเนี่ยตกแล้วเล็กน้อยไล่พี่น้องอยู่บ้านเนาะ ม่พี่น้องมืดไปทางขวาแล้วก็มดอย่าปากเนี่ยชูดาพี่น้องงัวเสียงงัวเองัวน่อยพี่น้องเหมืองัวหน่อยกำลังหอองัวน่อยกำลังอออพี่น้อง ไม่เอ๊ะยันยันไปหยอกไว้ไปหยอกไปหยอกแล้วเยอะไ่มันมันชิล่มมันชิล่มมันชิล่มเดี๋ยวแมียสิให้ผู้พี่น้องสองโตเลยผมนี่เดี๋ยวมันไล่ะมทันนี่มันไ่ได้ไหลเดียนี่แต่เด็กน้อยพี่น้องยังมเลี้ยงมาบรรยากาศกัอยู่บ้านนะ้องเนาะ พ่อพยุเข right. ่าบรรยากาศอยู่บ้านเมื่อหน่อยแข้งชนนาเขตบ้านเขาสว่างครับผมเม่งหน่อยไล่พี่น้องเฮ้วทพี่หน้องาพ่อมานสองตัวบอกระแม่บ่ ขี้ชนอ่ะอยู่นี่ฮะขี้ชนเนี่ยพี่น้องมันกินนมมันอยากก้อมลูกมันลูกคนละแม่กันเนาะพี่น้องเนาะงัวมันลูกคน,น,น,นล,กกละแม่กันเอ๊ะเบบี้เบบี้บูบูพี่น้องมาแล้วมาแล้วเขาอยู่เขา่า พะยูงพ่อพี่น้องเมันมาที่เดียวเลยต้อมาเลยเย็นนะพี่น้องทางไหนคือสีตกแห้งอะไรทางไหนพี่น้องแบบว่าแห้งเลยนะทางไหนพี่น้องพยูงอ่ะช่วยไปใช้เ้ยนี่พ่อพี่น้องพยูงเต็มต้นบู ไปเอาบงงัวพี่น้องงัวยี่เมย์บนเต้ไหมบงงัวที่ว่าคขามันบาดเนะาะจักยาวจักเข็มมันบม่ได้หายได้เนี่ยอ้

เงาเลยพี s <S ่น้องนี่ยรงว่าที่ว่าแก้วบาทมัเนาะมีเงินเอนักเลยพี่น้องยังกินย่างไน่ยถาหน่อย โว้ยผู้เจ้าของมันมีงัวกับมาเบิ่งบมมาเาิ่งชนคู่เองมันจีชนพี้องมันดวงโลกมันมันอะจีชนค้นได้พี่้องโอ้ยอยู่เ่ยไงมีอ่างไม่ขึ้นนะน่ะเงี้ยยังห่ะ โหมากพี่น้องก็เลยขึ้นตัดมันเสียงดังโค้โห้ายจะขื่อได้หนะ่อนเป็นอยู่นั่นแหละนิ่งหน่อยคน้ลยพี่น้องบ้านบรรยากาศยิบ้านเนาะพี่น้อง ยังค่ยยเด้ออย่าเด้อยมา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 เาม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 อาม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 าามามไมเมามาาามาเา็วามาาาามามาเามามามาเามามามวมามมมาม บรรยากาศพ้นมาพายุงเขา <Ooh. S 1> เขาว่าหอนที่หนึ่งที่สองเนาะเหี้ยเอาเลยเ <Hey. S 1> จักเขาว่าเห้ยาเลย hey.